นี่คือหัวปลีนะคะทุกคนหัวปลีหรือว่า Banana Blossom นะคะ มีสรรพคุณทางยามากมายนะคะ ทานได้ทั้งดิบแล้วก็สุกนะคะ วันนี้เราจะนำประโยชน์ดีๆของหัวปลีมาฝากนะคะ รวมถึงวิธีต้มหัวปลีไว้รับประทานแบบว่าไม่ดำด้วยค่ะ มาค่ะทุกคนมารับประทานหัวปลีครั้งแรกไปด้วยกันนะคะ ซื้อหัวปลีมาจากตลาดนะคะ ยี่สิบ บาท เนื่องจากว่าฟังสรรพคุณดีๆของหัวปลีแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เลยอยากจะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ รวมถึงวิธีต้มหัวปลีด้วย ลองทานแล้วแบบว่าโอ้โหอร่อยมากค่ะ หัวปลีอุดมไปด้วยแคลเซียมนะคะ ทุกคนช่วยบำรุงฟันให้แข็งแรง แล้วก็ทำให้ฟันขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมนะคะ อันนี้น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเบาหวานนะคะ ต้องทานเมนูนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ปลีกล้วยมีสารกลุ่มฟีโนลิก เช่น แอนโทไซยานิน เบต้าแคโรทีนนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งนั่นเองนะคะเวลาเพื่อนๆซื้อปลีกล้วยมาจากตลาดนะคะ มันก็จะมีสีม่วงนะคะ เราก็จะแกะสีม่วงออกนะคะ ให้เหลือเพียงสีขาวนะคะ ทุกคนจากหัวใหญ่ๆก็จะเหลือเล็กประมาณแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาแช่น้ำไว้นะคะ หาอะไรกดลงนะคะ ประมาณสี่ชั่วโมง หรือว่าแช่ข้ามคืนก็ได้นะคะ เราก็จะมีการเตรียมการนิดหน่อยเนาะ ถ้าเกิดเราจะรับประทานเราก็จะต้องมีการวางแผนนำหัวปลีนะคะ มาแกะออกแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ พอตื่นเช้ามาเราก็มาเริ่มทำแล้วนะคะ ตัดส่วนที่ดำออกนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะหั่นเป็นสี่ส่วนทางยาวหรือว่าจะหั่นตามขวางแบบเราก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือทำไปคิดไปว่าเอ๊ะเราจะหั่นรูปทรงไหนดีเนาะอะไรประมาณนั้น ในระหว่างนี้เราต้มน้ำร้อนเตรียมไว้แล้วนะทุกคน ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ เราค่อยมาหั่นหัวปลีนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาในน้ำร้อนนะคะ พอเราหั่นหัวปลีเสร็จแล้วเราก็รีบโยนลงในน้ำเดือดเลยนะคะ จริงๆหัวปลีทานได้ทั้งแบบสดแล้วก็แบบสุกนะคะ ทุกคนทำได้หลากหลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะทานกับผัดไทยทำเป็นห่อหมกหรือว่าทำเป็นแกงต่างๆนะคะสำหรับเราในวันนี้นะคะ ตอนแรกก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะทำอะไรก็เลยแบบเออลวกไว้ก่อนนะคะ ประมาณนั้นเนาะก็เป็นการได้ทำวิดีโอให้เพื่อนดูด้วยนะคะ เราจะลวกประมาณห้านาทีนะคะ ทุกคนในระหว่างนี้ก็คือมีการลืมใส่เกลือด้วยนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาเนาะคนๆให้เข้ากันสักครู่หนึ่งแล้วก็เออเขาจะมีไอ้พวกยางดำๆเนี่ยนะคะ มันก็เริ่มหายไปนะคะ หลังจากที่เราใส่เกลือลงไป ต้มประมาณสักห้านาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็พักไว้เพื่อนๆสามารถนำไปรับประทานกับน้ำพริกนะคะ เป็นผักแก้มหรือว่าจะนำไปทำเป็นขนมจีนน้ำยานะคะ แทนเนื้อสัตว์เนาะ แล้วก็ ทำเป็นน้ำพริกนะคะสำหรับหัวปลีในส่วนนี้นะคะ เราจะทำเป็นน้ำพริกนะคะทุกคนซึ่งเป็นการทำน้ำพริกหัวปลีครั้งแรกของเราเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆติดตามรับชมในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงการโชว์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะว่าวิธีต้มหัวปลีไม่ให้ดำทำยังไงนะคะ รวมถึงบอกเล่าประโยชน์ของหัวปลีให้เพื่อนๆได้รับฟังด้วย ถ้าเกิดใครรับชมคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ไปหาซื้อหัวปลีมาเตรียมไว้นะคะ เพราะว่าคลิปถัดไปเราจะมาตำน้ำพริกหัวปลีให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ แล้วก็ขอบอกนะคะว่าอร่อยแล้วก็แบบว่าสบายท้องมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะที่เราชอบมากคือมันช่วยขับลมแล้วก็แก้ท้องอืดเนาะเพราะว่าเราเป็นคนท้องอืดง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้คือน้ำพริกหัวปลีนะคะ ทุกคนอร่อยมากๆเลยค่ะ ติดตามรับชมได้ในคลิปถัดไปนะคะ แล้วเราก็ตำน้ำพริกหัวปลีกินกับข้าวโอ๊ตที่เราหุงไว้นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปวิธีหุงข้าวโอ๊ตนะคะ ก็สามารถเลื่อนดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนได้ในการทำอาหารเมนูเพื่อสุขภาพต่างๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ